แผนอย่างตัวผมพูดถึงตัวขุนแผนแล้วกัน ก็เสียงสรรเสริญเริ่มมาครับ <laughs> ว่าแบบคือจะมีประโยคเด็ดของ teaser ตัวแรกคือว่าที่ผมจะว่าในวันทองว่าแบบเหมือนไปรบแล้วกลับมาเขาแต่งกับขุนช้างซะแล้ว
อ่า
ก็เลยว่าตำแยที่ว่าคันยังไม่เท่าเจ้าเลยตำแยที่ว่าคันยังไม่เท่าเจ้าเลย
เนี่ย
พอพูดเสร็จ พาเมียใหม่มาอีกคนลาวสองคนก็เริ่มด่าแล้วว่าทำไมด่าเขา
เออตัวเองอ่ะ
เสร็จแล้ว ก็พาเมียใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้ทั้งรู้เขามีเมียอยู่แล้วมึงยังหน้าด้านกลับมาเป็นเมียเขาอีก
มีเมียหลายคนมันเสียหายตรงไหนวะ
ใครอยากเป็นเมียเดียวของพี่
ก็จริงๆเตรียมใจไว้แล้วตั้งแต่ก่อนรับบทนี้นะว่า โดนอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างผมจะโดนเมาส์มาตลอดว่าเล่นบทอย่างนี้ดีเล่นบทอย่างนี้ขึ้น
บทเจ้าชู้ ใช่มากสำหรับป้องณวัฒน์
มาก อะไรนะนอกใจเมียเจ้าชาย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เจ้าชายแห่งวงการนอกใจเมีย
ตอนคุยกับผู้บริหารพี่บอยพี่ป้อนเองนะก็บอกว่าถ้าไหนจะมาทางนี้แล้วเนี่ยบทที่สุดของบทแนวนี้ก็คือต้องขุนแผน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เอาให้มันรู้กันไปว่า เอาอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ คือจริงๆมีประสบการณ์มาเยอะตั้งแต่เมีย 2018 หรือบทประเภทที่นอกใจเมียเนี่ยคนไทยคงไม่ชอบอยู่แล้วคงไม่มีใครชอบนะครับก็คงต้องช่วย
ค่ะ
save ขุนแผนด้วยนะครับเพราะจะโดนหนักอยู่นะครับ นี่ครับออกกำลังกายเสร็จทุกครั้งก็ เติมเวย์แมกนิโต้นะ Thank you ครับถ่ายโดยเทรนเนอร์โน้ตครับ สวัสดีครับพี่ป้องเองนะครับวันนี้นะฮะจะบอกเคล็ดลับในการดูแลผิวหน้านิดนึงว่าพี่เป็นคนที่ดำน้ำนะครับกิจกรรมการทำงานถ่ายละครอะไรแบบนี้ก็จะกลางแจ้งตลอดจะมีแต่เจอแดดเจอลมเจอฝนตลอดทำให้ผิวเนี่ยผิวตรงผิวพังแล้วก็ดูไม่ดีเลยเวลามาทำงานเนี่ยช่างหน้าก็จะบ่นนะครับว่าอุ้ยทำไมไปทำอะไรมาทำไมโทรมทำไมคล้ำซึ่งถ้าเราไม่บำรุงเนี่ยนะครับมันจะทำงานยากมากแนะนำครับตัวนี้เลยเนี่ยเซรั่มสีดานะครับขวดเดียวอยู่นะเราผู้ชายแมนๆบางทีใช้หลายขวดอาจจะไม่สะดวกนัก ตัวเดียวครับทำให้หน้าเราใสขาวและรูขุมขนเราเนี่ยนะครับจะดูแบบว่าละเอียดไม่หยาบกร้านไงฝากด้วยนะครับผู้ชายก็ดูแลตัวเองได้สีดาครับ